สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องน้องเนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปทำ หมูกรอบเหมือนเดิมนะคะ เนี่ย หมูกรอบไว้หนูจะกินกับส้มตำวันนี้คือหนูจะตำส้มตำกินนะคะ โคเลไปเลยค่ะเนี่ย เฮ้ย นี่ ตอนนี้ก็จะได้แล้ว หนูจะใส่น้ำมันลงไปเลย รอให้น้ำแห้งก่อนนิดนึง ค่อยใส่ ใส่น้ำมันลงไปเผื่อจะจะได้กรอบนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่มันก็จะไม่กรอบ นี่ทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้วใกล้จะได้แล้วเห็นไหมน่าอร่อยขนาดไหน อืม โอ้ย นี่นะ ตอนนี้หนูก็จะตำส้มตำกิน จะแบบเผ็ดเผ็ดไหมหรือว่าจะเอายังไง พอแล้วเด็กจะกินเผ็ดไม่ได้ กระเทียม ต้องใส่กระเทียม วันนี้หนูจะไม่ได้ตำแบบว่าบ้านนอกนะ หนูจะตำแบบไฮโซกิน ต้องใส่กะปิปลาแดกด้วย หมูกรอบหนูได้แล้วนะ ตำเป็นตำข้าวปุ้น แม่ไปชูต้นตรงหรอ ตำข้าวปุ้น อันนี้ก็คือมะกอก ใส่ไปเลยหน่อยหนึ่งแล้วนี่ก็คือมะเร็น อันนี้ก็จะคือมะเร็นอยู่ต้น แล้วก็ใส่มะนาว ก็ว่าน้องเกลียด มะนาวก็คือมีน้ำมาก แล้วก็คือมะเขือ
อืม ลเอา
นี่ก็พอจะได้เจียวน่ะหรอ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะคือเป็นปลาแดก
เคยก้นโตโรซึ่งเหลือก็เตะ
ใส่เยอะๆไปเลยค่ะ ไม่ได้กินหลายวันอ่ะคือแบบว่าอยากกินมาก งั้นหนูเอาข้าวปุ้นก่อน คนเอาจะเอาจะมาล้างน้ำแบบนี้นะ เราก็จะใส่ไป ก็ตำ อันนี้ก็คือตำเวียงจันทร์ ตำแบบส้มหวานนัวนะคะเพราะว่าหนูชอบกินแบบหวานนัว อืม ขอชิมก่อนแล้วกัน ได้แล้วไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มละ อืม นี่ทุกคน น่าอร่อยไหมคะเนี่ย ไปเราจะไปกินข้าวกันยังไม่ได้กินข้าวกันเลยไปเลย นี่นะคะทุกคนมาเด้อกินข้าวเนี่ย หนูจะทอดไม่กรอบนะทุกคนเพราะว่าถ้ากรอบมันจะกินไม่อร่อยคือเอาแบบแบบเนี้ย แบบหมูแบบ แซ่บเบอร์อ่ะ อันนี้ก็คือตำตำหนูเอง พลาดไม่ได้ก็คือข้าวค่ะอืม ข้าวใส่น้ำใครกินเป็นบ้างคะ นี่ ล่าสุดนี้ก็คือหมูกรอบหนูเองนะคะเนี่ย ส่วนนี้ก็จะคือ ตำมาเด้อกินข้าวด้วยกันนะคะ มาเด้ออ่ะเอาไปดิโอ้ยส่ง
กินข้าวแล้วมั้ง
มาเด้อกินข้าวทุกคนนี่
ว่าอะไร
ข้าวใส่น้ำหนูเอามา
กินข้าว
หนูเอามาเสื่องไว้แล้ว แซ่บเบอร์ นี่ทุกคน มีคนบอกว่าเอเสียงหนู
แต่ชิได้
เสียงหนูไม่ค่อยชัดนะคะ วันนี้หนูซื้อไมค์มาแล้ว ชัดไหมคะ
กูลาตาม เออ
นี่คือมะระ
เด็กโสโนตานุ อืม
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อืม
นี่ทุกคน
อืม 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 นี่ไปเหม็นน้อง ยังปุ๊กกุ้ง อืม
โอเค ต้องกินน้ำหมอฮะ เออยังเออ โอเคอ่ะ cũng nó để tao mẹ cua cái rồi như nó món แซ่บ มาเด้อนี่ก็คือมะเขือ คือหนูไม่ได้กินส้มตำมาหลายวันมาก อันนี้หนูจะทอดไม่ค่อยกรอบ ถ้ามันกรอบๆมันจะกินไม่ค่อยอ่ะ
อืม
น้อยเกินน้ำมันนิดน้อยต่ออันนี้จีต้อง มะละ อืม
มา Nói tổng tổng mỏ
มา
mỏ đúng hả? Hơi còn mất lại
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
Ừ, มันเหมือนตรง
อืม
หมอคนนี้จะเอาเกิดน่ะไม่ไป ไปก็ใช้หมูไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนหรอนะ
นะ
มันกินแล้วก็กลายปลาเช็ดตัวฮะ
นะ
rồi chếtไป
นะ อร่อยมากเลย
อืม มา มา เอาละ
Thì vẫn chúng này không tạo vật chất cái miếng. Ừ.
เริ่มเผ็ดแล้วทุกคน ไม่กินหรอ อ๋อลองก็
ไป
อืม
นะ
ของน่าจี
จ้ะ
เมี่ยง
อืม อืม
เผ็ดจังเลย
อืม ตกลงก็ โอเคตกก็หัว อืม อืม นะปุ๊เหรอ
เนื้อนี่ก็คือแบบกำลังนุ่มมาก
งง ไม่ถูกคีบไม่ค่อยแซ่บ มีคีบแซ่บกว่า
ไม่ถูก ไม่ถูกของเฮาเลย เผ็ด จริงๆค่ะเต้า
อันนี้คุณแม่ไม่ค่อยชอบกินดิบ
หนูชอบนะถ้ากินกับตำ อะไรที่แบบแซ่บๆมัน แต่ตอนนี้คือเผ็ด
ก็ได้
มันก็หนีเนาะ มันเฉยหน่อยอ่ะ
อืม หมอ
อ่ะ
Ừ. Ừ. Đó. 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 Ừ. Ừ. Đấy.
ตาตา
เตอ
ตา
Bật chơi ra.
เก้า
ตาตา
Ừ.
ตาตา
ตัวเชื่อมเหรอ
Còn chưa mình không?
ตาตา
Tao nè nè.
这个棒แต่ตาห้องมึงจอน้องคงเนอะ
我จะกินน้ำมัน
อ้อยอิ่มจังเลยทุกคน
Mama hay là lừa.
บ๊ายบายนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าใครที่อยากให้หนูกับแม่กินอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ บ๊ายบาย